บอนสีรวยล้นฟ้าไทย และบอนสีรวยล้นฟ้าต่างประเทศ ต่างกันอย่างไร ช่องนี้มีคำตอบ
Wow.
ค่ะก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันเช่นเคยนะคะกับช่องบัวรื่นพานจันทร์ ช่อง ดีๆมีสาระกับเรื่องของ ต้นไม้ใบหญ้าของเรานะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักนะคะ บอนสีรวยล้นฟ้านะคะซึ่ง วันนี้นะคะจะให้เพื่อนๆได้เห็นความแตกต่างระหว่างบอนสีรวยล้นฟ้า ที่นำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็บอนสีรวยล้นฟ้าของไทยนะคะ ซึ่งใหม่ๆนี่ดิฉันเองก็สับสนนะคะว่า อ้าวรวยล้นฟ้ามีของจีนด้วยเหรอมีของไทยด้วยซึ่งเราก็ดูรายละเอียดนะคะใหม่ๆก็งงเหมือนกันนะคะแต่ณตอนนี้เรามีบอนสีของเราเองนะคะซึ่ง สามารถ ได้ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกันได้รู้จักด้วยกันนะคะ ซึ่งอันที่เห็นเนี่ยก็คือบอนสีต่างประเทศนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เช่นเดียวกับบอนสีไทยเรา เนี่ยนะคะ สังเกตดูอันนี้เป็นรวยล้นฟ้าของไทยนะคะ อาจจะเป็นเบบีนิดนึงถ้าเป็น ต้นที่เจริญเต็มวัยเนี่ยนะคะเจริญเติบโตเต็มที่เนี่ยเขาก็จะ ใบใหญ่แล้วก็สีแดงเข้มกว่านี้นะคะ ก็มาดูรายละเอียดเลยนะคะ
ลักษณะใบของเขานะคะก็จะเป็นบอนสีใบไทย ปลายแหลม ช่วงต้นอ่อนนะคะใบเขาก็จะออกสีแดงแล้วก็ มีกระดูกสีขาวนะคะแดงไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ พอใบเขาแก่ขึ้นมานะคะใบจะใหญ่แล้วก็ มีสีแดงเข้มตามภาพนะคะ ลักษณะใบนะคะก็จะมีกระดูกสีขาวนะคะทั่วเลยนะคะ แล้วก็ ขอบใบเนี่ย ตอนเบบีแบบนี้ก็จะเป็นสีเขียวๆนะคะตรงขอบใบ นะคะสวยงามมาก ยิ่งถ้าเป็นตัวเต็มวัยนะคะอย่างภาพข้างๆเนี่ย จะสีแดงเข้มสวยมากเลยนะคะค่ะก็มาดู บอนสีรวยล้นฟ้าต่างประเทศนะคะ ซึ่งเป็นบอนสีนำเข้า ไม่แน่ใจนะคะว่านำเข้าจากจีนหรือเปล่าต้นนี้นะคะ ก็ลักษณะใบนะคะเขาก็จะเป็นบอนสีปลายแหลมเช่นกันนะคะ ใบของเขาปลายแหลม กระดูกใบก็จะต่างกันนะคะ ก็คือ มีกระดูกสีเขียวนะคะ บนพื้นสีแดง ขอบใบก็มีสีเขียวนะคะ มีขอบใบสีเขียว พอแก่ ใบแก่ขึ้นมานะคะ ก็จะ ออกสีเขียวๆนะคะ ใบที่ออกแดงๆเนี่ย นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวทองทองออกแดงๆนะคะ แต่ลักษณะกระดูกก็ยังคงเป็นกระดูกสีเขียวเช่นเคยนะคะ ก้านใบก็จะมีสี ออก เขียวอ่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นยอดอ่อนของเขานะคะ ก็ออกมาก็จะสีแดงเลยนะคะ ยอดอ่อนของ รวยล้นฟ้า เป็นยังไงคะ สวยงามทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ ที่สำคัญเนี่ยเขาแข็งแรงมากเลยนะคะ เลี้ยงง่ายมากเลย เจริญเติบโตได้ดีด้วยค่ะ
ที่ยังไม่แก่เท่าไหร่นะคะ ก็พื้นใบสีแดง กระดูกนะคะ กระดูกก็จะเป็นสีเขียวนะคะ กระดูกเป็นสีเขียวแล้วก็ตรงสะดือนะคะ ก็จะเป็น สีขาวๆนิดนึงนะคะ หูเนี่ยก็จะยาวนะคะ หูยาวแหลม หูใบเนี่ย นะคะ จะยาวแหลม สังเกตดูนะคะ ส่วน หูใบของไทยเนี่ย จะมนนะคะ จะมน นะคะ ก็มนแบบนี้ นะคะ ใบยาวทั้งคู่เลยนะคะ เป็นลักษณะใบเนี่ยก็จะใบยาวทั้งคู่เลย เนี่ยนะคะ กระดูกใบทุกเส้นนะคะ ตรงตะข่ายเนี่ยจะเป็นรูปร่างตะข่ายนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวตลอดเลยนะคะ ทั่วทั้งใบ บนพื้นสีแดงนะคะ แล้วก็ มีขอบใบสีแดง ขอบใบสีเขียวนะคะ ขอบใบสีเขียว นะ มาดูหลังใบนะคะ หลังใบเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ กระดูกก็สีเขียวอ่อน ก้านใบนะคะ เนี่ย ก็จะสีขาว ส่วนตรงโคนก้านใบเนี่ย นะคะ ก็จะเป็นสีเขียว นะคะ ส่วนใบที่แก่แล้วเนี่ย พื้นก็จะเข้ม เข้มเพิ่มขึ้นนะคะ ใบจะหนามากเลย นะคะ ใบจะหนาแล้วก็ น่าจะ ทนทานดีนะคะ เพราะว่า อย่างเราในปลูกก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะคะ แต่เขาจะสวยมากเลยนะคะ สังเกตดูเขาจะเจริญเติบโตดีมากเลย แล้วก็ อันนี้นะคะ เนี่ยใบที่แก่แล้วอ่ะ เขาจะมีความเงา นะคะ มันเงา แล้วก็ มองแล้วเนี่ย จะสี เขียวเขียวออก
ทองทอง มองเป็น สีเขียวทองทองเป็นเงางามนะ สวยมาก
ต้นบอนสีของไทยแล้วก็ ของไทยแล้วก็ของต่างประเทศนะคะมาดูต้นอ่อนของ บอนสีต่างประเทศนะคะ ต้นอ่อนของเขานะคะก็ กระดูกใบนี้ก็ยังเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวเหมือนกัน อันนี้ก็เริ่มกัดสีบ้างแล้วนะคะ ต้นอ่อน จน หน่อเนี้ย ยอดแทงมานี่ก็จะเป็นสีแดงเลยนะคะ สวย สำหรับของไทยเนี่ย โดยปกติแล้วใบที่เจริญเต็มที่นะคะเขาก็จะมีความหนาแล้วก็สวยงามเช่นกันนะคะ สีแดงสวยนะคะแล้วก็ กระดูกเนี่ยจะสีขาว นะคะมองแล้ว รู้สึกว่าอยากได้นะคะแล้วก็อยากมีเอาไว้นะคะ ไว้ดูไว้ ขยายพันธุ์ต่อนะคะก็อันนี้ก็เป็นบอนที่ แนะนำอยากให้เราได้มีไว้ในบ้านนะคะเพราะว่า หนึ่งละชื่อเขาเป็นมงคลนะคะรวยล้นฟ้า ก็ถือว่าชื่อเป็นมงคลดีนะคะ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะแนะนำความรู้นะคะเพิ่มเติมได้ นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้พบเจอกันแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ